คำว่าอย่าหลงลืมตัวเอง ในเชิงธรรมะหมายถึง การตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงของตัวเอง และไม่หลงในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ในชีวิตเช่น ความคิด อารมณ์ หรือสิ่งภายนอกที่ไม่สามารถคงทนอยู่ได้ในระยะยาว ในแนวคิดทางธรรมะ การหลงลืมตัวเองมักเกี่ยวข้องกับการที่เราติดกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ จนทำให้เราเสียความสามารถในการเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตล้วนไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตัวตนของเราคือสิ่งที่ไม่คงที่ มันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม ประสบการณ์ และการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว หากเราหลงลืมตัวเองหรือหลงในสิ่งเหล่านั้น เราจะไม่สามารถเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตได้ เราจะตกอยู่ในกับดักของอัตตา ที่ทำให้เรามองทุกสิ่งทุกอย่างผ่านกรอบของความต้องการ ความคิด และความคาดหวังซึ่งมันนำไปสู่ความทุกข์ ในแนวทางของพระพุทธศาสนา การรู้ตัวและไม่หลงลืมตัวเองเป็นการฝึกฝนสติและปัญญา เพื่อให้เราสามารถเห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ โดยไม่ยึดติดหรือหลงใหลในมัน เมื่อเราเข้าใจว่าโลกนี้ไม่เที่ยงและไม่มีอะไรที่สามารถเป็นเจ้าของได้ในทางที่แท้จริง เราจะสามารถปฏิบัติชีวิตได้อย่างปลอดภัยจากความทุกข์ และจะเห็นว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการปล่อยวาง และการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต การไม่หลงลืมตัวเองจึงหมายถึงการมีสติในการมองตัวเองและโลกอย่างชัดเจน เราไม่ต้องการให้ตัวตนของเราหลงในสิ่งภายนอกหรือความคิดที่หลอกลวง แต่เราต้องสามารถมองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง เข้าใจในความไม่เที่ยง และอยู่กับความสงบในใจ โดยไม่หลงไหลในสิ่งใด ที่ไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป การไม่หลงลืมตัวเอง การฝึกฝนสติในโลกที่ไม่เที่ยง เป็นหัวข้อที่สะท้อนถึงการรับรู้ถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และการพัฒนาสติในตัวเรา เพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางของการหลงลืมตัวเอง ในโลกที่หมุนเวียนไปอย่างรวดเร็วและไม่เที่ยง ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ เรามักจะหลงลืมความสำคัญของตัวเองและสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญเช่น ความสงบภายในความรัก และการรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ความไม่เที่ยงในโลกที่เราพบเจอเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสับสน และไม่มั่นคงในจิตใจของเรา บางครั้งเราอาจหลงลืมที่จะยืนอยู่ในเส้นทางที่แท้จริงของเรา และเริ่มว่ายตามกระแสของโลก จนกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักตัวเอง หรือสูญเสียความหมายในชีวิต การฝึกฝนสติช่วยให้เรารู้ตัวในทุกๆขณะ และสามารถเห็นภาพรวมของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น โดยไม่ให้ตัวเองตกเป็นทาสของความคิดหรืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่ไม่เที่ยง สติเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรากลับมามีความรู้สึกต่อปัจจุบันมากขึ้น ช่วยให้เราไม่หลงไปในอดีต หรืออนาคตที่เป็นเพียงแค่ความคิดในจิตใจ แต่มองเห็นและรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้อย่างแท้จริง การไม่หลงลืมตัวเองจึงไม่ใช่เพียงแค่การรักษาความสงบในใจเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการรู้จักเลือกสิ่งที่มีค่าจริงๆในชีวิต โดยไม่ให้ความคิดที่ไร้สาระหรือความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตมาหลอกหลอนเรา สติทำให้เราเห็นความเป็นจริงของทุกสิ่งในชีวิตเช่น การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบการปล่อยวางจากการยึดติด และการรู้จักตัวตนที่แท้จริง ในทางธรรมการไม่หลงลืมตัวเองคือการเป็นผู้ที่ตื่นรู้ ไม่ถูกดึงเข้าไปในกิเลสหรือความอยากที่เป็นที่มาของทุกข์เมื่อเราฝึกสติ เราจะสามารถเห็นความไม่เที่ยงในทุกสิ่งทุกอย่างได้ชัดเจนและ ไม่ถูกหลอกให้ตกไปในความทุกข์จากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ การรักษาสติในโลกที่ไม่เที่ยงจึงเป็นการฝึกฝนให้เรามีความสุขที่ยั่งยืน และไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่เป็นความสงบที่มาจากภายในใจที่มั่นคง และเต็มไปด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตที่แท้จริง การฝึกฝนสติในโลกที่ไม่เที่ยง จึงเป็นการกลับมายืนอยู่ในเส้นทางที่เรากำหนดเอง ไม่ให้โลกภายนอกเข้ามาครอบงำเรา และทำให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของเราเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงความวุ่นวาย และแรงกระตุ้นรอบด้านสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้าม แต่กลับเป็นกุญแจสำคัญในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและสงบคือ สติและการรู้ตัว คำสองคำนี้อาจฟังดูเรียบง่ายแต่ในทางพุทธศาสนา กลับมีความลึกซึ้งและสำคัญยิ่งในการนำพาเราสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ความหมายของสติและการรู้ตัว สติคือความระลึกรู้ ความมีสำนึกอยู่กับปัจจุบันเป็นการระลึกได้ว่า ขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กำลังรู้สึกอะไรอยู่ ไม่ใช่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตสติจึงเปรียบเหมือนแสงไฟที่ส่องให้เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจและกายอย่างชัดเจน การรู้ตัว Sampajana หรือที่บางครั้งเรียกว่า สัมปชัญญะหมายถึงความตื่นรู้ การมีความเข้าใจและตระหนักรู้ในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ไม่ใช่แค่รู้ว่าเรากำลังเดินกำลังหายใจหรือกำลังโกรธ แต่ยังเข้าใจด้วยว่าทำไมเราถึงเป็นเช่นนั้น และสิ่งนั้นกำลังนำไปสู่อะไร เมื่อเรามีสติและการรู้ตัวเราจะไม่เพียงแค่เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นแต่ยังเข้าใจและเลือกได้ ว่าจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร สติและการรู้ตัวกับความทุกข์ ความทุกข์ในชีวิตของมนุษย์ส่วนใหญ่มาจากการยึดติดความคาดหวัง และการต่อต้านสิ่งที่เป็นจริงเช่น เราทุกข์เพราะอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปอย่างที่ใจต้องการแต่โลกไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อเราไม่มีสติ เรามักเผลอไผลตามอารมณ์เช่นโกรธหงุดหงิดเศร้ากลัว หรือแม้แต่หลงไหลแล้วก็ติดอยู่กับอารมณ์นั้นโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรามีสติที่รู้เท่าทันว่านี่คือโกรธ และมีสัมปชัญญะที่เข้าใจว่าถ้าเราปล่อยให้ความโกรธครอบงำ มันจะนำมาซึ่งคำพูดหรือการกระทำที่เป็นทุกข์ เราจะมีพื้นที่ในใจที่จะเลือกเช่น เราจะไม่ตอบโต้ตอนนี้เพราะความโกรธยังแรงอยู่ พื้นที่เล็กๆ นี่คืออิสรภาพคือการไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น สติไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปแต่ทำให้เรามีทางเลือก หลายคนเข้าใจผิดว่าสติคือการทำให้ตัวเองนิ่งหรือสงบอยู่ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงสติคือการอยู่กับสิ่งที่เป็น อย่างตรงไปตรงมาไม่ตัดสินไม่ผลักไส แม้กระทั่งความกลัวหรือความเศร้าเมื่อเรามีสติ เราอาจยังเจอปัญหาเหมือนเดิมเจอกับคำพูดที่บาดใจ หรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ แต่เราเปลี่ยนไปในวิธีที่เรามองและตอบสนอง สติจึงเปรียบเสมือนร่มในวันที่ฝนตกมันไม่ได้หยุดฝน แต่ทำให้เราผ่านฝนไปได้โดยไม่เปียกจนเกินไป สติคือหนทางที่พุทธเจ้าตรัสสอน ในพระพุทธศาสนาการเจริญสติคือหัวใจของการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรม การพิจารณากายเวทนาจิตหรือธรรม ล้วนเป็นเครื่องมือในการฝึกสติทั้งสิ้น เพราะเมื่อมีสติ เราจะเห็นความจริงว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน ความเห็นเช่นนี้จะค่อยๆทำให้ความยึดมั่นถือมั่นเบาบางลง และนำไปสู่การดับทุกข์ สติในชีวิตประจำวัน เราไม่จำเป็นต้องเข้าวัดหรือปลีกวิเวกเพื่อฝึกสติเสมอไป การมีสติสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ตั้งแต่ลืมตาตื่นนอนกินข้าวทำงานเดินทางพูดคุยจนถึงก่อนหลับ ถ้าเราสามารถกลับมาระลึกรู้สิ่งที่ทำในแต่ละขณะ เรากำลังปลูกฝังการรู้ตัวและลดความหลงในความคิดอารมณ์และความเชื่อที่ปรุงแต่ง สติและการรู้ตัวไม่ใช่เพียงคำสอนในตำรา แต่เป็นประสบการณ์ตรงที่ต้องฝึกและลงมือทำด้วยตนเอง มันคือศิลปะของการมีชีวิตอยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยน การไม่หลงตามทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา และการมีอิสระจากการยึดติดที่เป็นรากของความทุกข์ทั้งปวง เมื่อเรารู้จักตื่นขึ้นมาอยู่กับปัจจุบันขณะนั้นเอง เราได้ก้าวสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นแล้ว ทีละก้าวทีละลมหายใจด้วยสติและการรู้ตัวที่งอกงามในใจเรา ความหมายของความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง คือธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอไม่มีสิ่งใดอยู่คงที่ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายความรู้สึกความคิดสถานการณ์ หรือความสัมพันธ์ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย ชีวิตของเราจึงเป็นเหมือนกระแสน้ำไหล ไม่สามารถจับต้องไว้ได้ถาวรแม้แต่ความสุขก็อยู่กับเราเพียงชั่วขณะเดียว เช่นเดียวกับความทุกข์ที่ไม่มีอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งอยู่ได้เพียงชั่วคราว และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงเสมอ การยอมรับหมายถึงอะไร การยอมรับความไม่เที่ยงไม่ใช่การยอมแพ้หรือหมดหวัง แต่คือการเข้าใจและไม่ขัดขืนกับธรรมชาติของชีวิต เป็นการหยุดดิ้นรนหยุดสร้างภาพลวงที่ว่า สิ่งนี้ควรจะเป็นอย่างนั้น หรือเราต้องเป็นอย่างนี้ถึงจะมีค่า การยอมรับจึงเป็นการวางใจอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่ปล่อยตามยถากรรมแต่เป็นการเปิดใจให้เห็นความจริง และอยู่กับมันอย่างตรงไปตรงมา แล้วการอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงคืออะไร การอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงหมายถึง การไม่หลีกเลี่ยงไม่กลัวและไม่หลอกตัวเอง เรากล้าที่จะเห็นความกลัวความเศร้า ความไม่มั่นคงของตัวเองโดยไม่ตัดสิน เรายอมรับความเปลี่ยนแปลงของใจในแต่ละวัน โดยไม่รีบจัดการหรือผลักไส เราไม่พยายามเป็นคนอื่นไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องทำให้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม นั่นคือการอยู่กับตัวเองในแบบที่เราเป็น ไม่ใช่แบบที่โลกคาดหวังหรือที่เราหลอกตัวเองว่าควรเป็น เมื่อยอมรับความไม่เที่ยงเราจึงอยู่กับตัวเองได้ การยอมรับความไม่เที่ยงทำให้ใจเราคลายจากการยึดติด เราไม่ต้องกอดความสุขไว้แน่น เพราะรู้ว่ามันจะผ่านไป เช่นเดียวกับความทุกข์ที่เราไม่ต้องผลักไสมัน เพราะมันก็ไม่อยู่ตลอดไป เมื่อใจเราไม่ต่อต้าน เราจะเห็นความจริงของชีวิตอย่างสงบ ไม่หวั่นไหวกับการเปลี่ยนแปลง และนั่นคือพื้นฐานของการ อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง อยู่กับความว่าง อยู่กับความไม่แน่นอน อยู่กับความจริงในทุกขณะ การยอมรับความไม่เที่ยง คือ การเปิดใจให้เห็นธรรมชาติของชีวิตอย่างไม่หลอกตัวเอง การอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงคือการยอมให้ใจได้พัก ไม่ต้องแบกรับภาพลวงหรือความสมบูรณ์แบบ เมื่อเรายอมรับความไม่เที่ยงได้ใจเราจะอ่อนโยนขึ้นเข้าใจมากขึ้น และรักตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดนอกจากความจริง ความหมายของการยึดติด การยึดติดในทางพุทธศาสนาหมายถึง การจับไว้แน่นการถือมั่นว่าของสิ่งนั้นเป็นของเราเป็นตัวเรา เป็นสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ต้องการ มันเกิดขึ้นเมื่อเรามีตัณหา ความอยาก และต่อยอดเป็นความยึดมั่นไม่ยอมปล่อย เช่น ยึดติดในความคิดของตัวเอง ยึดติดในความรักความสัมพันธ์ ยึดติดในภาพลักษณ์ ชื่อเสียง ยึดติดในความดีหรือแม้กระทั่งธรรมะที่เราศึกษา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเหตุให้จิตใจเราไม่เป็นอิสระและอยู่ในสภาวะที่ลืมตัวเอง หลุดพ้นจากการยึดติดหมายถึงอะไร การหลุดพ้นไม่ได้หมายถึงการหนีจากโลก หรือการไม่รับรู้อะไรเลยแต่หมายถึงการรู้เท่าทัน และปล่อยวางจากสิ่งที่พันธนาการใจเราไว้ รู้ว่าอะไรคือของจริง อะไรคือมายา เห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าใจว่าแม้แต่ตัวตนของเรา ก็เป็นสิ่งที่ถูกร้อยเรียงมาจากขันธ์ห้าและไม่ควรยึดถือเป็นของจริง เมื่อเข้าใจเช่นนี้จิตใจจะค่อยๆคลายออกจากการยึดมั่น และเข้าถึงความสงบเย็นอย่างแท้จริง วิธีแห่งการไม่หลงลืมตัวเอง ประโยคนี้ไม่ใช่การส่งเสริมให้ยึดติดในตัวตน แต่หมายถึงการตื่นรู้ในความเป็นจริงของชีวิต ไม่หลงไปกับกระแสแห่งความอยาก หรือบทบาทที่เราสวมใส่จนลืมว่าแท้จริงแล้ว เราเป็นเพียงธรรมชาติหนึ่งในจักรวาลนี้ การไม่หลงลืมตัวเองในทางธรรมะ คือ มีสติรู้ตัวในทุกขณะ เห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจและสภาวะต่างๆ อย่างไม่เข้าไปยึดถือ ใช้ชีวิตโดยไม่ผลักไสหรือดึงดูดสิ่งใดจนเกิดความทุกข์ ไม่เผลอไปยึดติดแม้กระทั่งกับความดีหรือ อุดมการณ์ของตนเองจนกลายเป็นอัตตาแฝง การปฏิบัติที่นำไปสู่ความหลุดพ้น เจริญสติฝึกสติรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกไม่เผลอตามอารมณ์ พิจารณาอนัตตาเห็นว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา วางใจเป็นกลางไม่ยึดดีไม่ยึดชั่วแต่รู้เท่าทันและเรียนรู้จากทุกอย่าง สมถะและวิปัสสนาฝึกจิตให้สงบและเห็นตามความเป็นจริง อยู่กับความเรียบง่ายใช้ชีวิตด้วยความพอเพียงไม่หลงไปกับสิ่งเร้า การหลุดพ้นจากการยึดติดมิใช่เรื่องไกลตัว หรือสงวนไว้แต่เพียงพระอริยะเท่านั้น แต่เป็นหนทางที่เราแต่ละคนสามารถฝึกฝนได้ในชีวิตประจำวัน เพียงเราเริ่มด้วยการตื่นรู้ในใจของเราเองยอมรับในความไม่เที่ยง และค่อยๆคลายจากสิ่งที่เคยยึดถือไว้ เพราะสุดท้ายแล้วการไม่หลงลืมตัวเองในทางธรรมคือการจำได้ว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยไม่แม้แต่ตัวเราเอง อัตตาและการตระหนักรู้การฝึกสติในชีวิตที่ไม่เที่ยง ในโลกที่หมุนเปลี่ยนอย่างไม่หยุดนิ่ง ชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนกระแสธารที่ไหลไปอย่างต่อเนื่อง ไม่มีสิ่งใดที่หยุดนิ่งไม่มีสิ่งใดที่ถาวร ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงตามเหตุและปัจจัย และหนึ่งในสิ่งที่หลอกลวงเรามากที่สุดคือ อัตตา ความรู้สึกว่าเรามีตัวตนถาวรที่แน่นอน คำว่าอัตตาในทางพระพุทธศาสนาหมายถึง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนว่านี่คือเรา นี่คือของของเรา นี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้ ความเข้าใจผิดเช่นนี้คือรากเหง้าของทุกข์ทั้งปวง เพราะเมื่อใดที่เรายึดสิ่งใดเป็นตัวตน เมื่อนั้นเราจะกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการสูญเสียกลัวความไม่สมบูรณ์ และเมื่อมันเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมันเราก็จะเจ็บปวด ในทางตรงกันข้ามอนัตตาคือ การตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราโดยแท้จริง แม้แต่ร่างกายความคิดอารมณ์หรือความทรงจำต่างๆ ก็ล้วนเป็นเพียงกระแสของเหตุและปัจจัยที่มาประกอบกันชั่วคราว แล้วสลายไปไม่มีเราอยู่จริงในสิ่งเหล่านั้น การตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งประตูสู่การปล่อยวาง แต่การรู้ว่าไม่มีตัวตนถาวร ไม่ใช่แค่เข้าใจด้วยปัญญาอย่างผิวเผินเท่านั้น หากต้องอาศัยการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง ที่เกิดจากการฝึกสติอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน การฝึกสติไม่ใช่เพียงการนั่งสมาธิอยู่บนเบาะหรือการหลับตาเงียบๆเท่านั้น แต่คือการมีสติรู้เท่าทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกทางกายอารมณ์ความคิด หรือความเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต การมีสติคือการเห็นสิ่งเหล่านั้นอย่างที่มันเป็น โดยไม่เพิ่มการยึดมั่นหรือผลักไส เช่นเมื่อเรารู้สึกโกรธการฝึกสติคือการรู้ว่า ขณะนี้มีความโกรธเกิดขึ้นในจิตโดยไม่ต้องบอกว่า เราโกรธแค่รู้ว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ และจะดับไปเองเมื่อปัจจัยของมันหมดลง ความโกรธไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงคลื่นลูกหนึ่งในมหาสมุทรของจิต ชีวิตที่ไม่เที่ยงและความอ่อนโยนต่อความเปลี่ยนแปลง เมื่อเราฝึกสติอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นความจริงพื้นฐานของชีวิตว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ทั้งสุขและทุกข์ทั้งความสัมพันธ์ชื่อเสียงฐานะสุขภาพ หรือแม้แต่ความเชื่อที่เรายึดถือ ทุกสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กฎของความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความเข้าใจในความไม่เที่ยงไม่ได้นำเราไปสู่ความหดหู่ หรือความสิ้นหวังตรงกันข้ามมันทำให้เราค่อยๆ ปล่อยวางจากการดิ้นรนให้ทุกสิ่งเป็นไปตามใจ และเริ่มใช้ชีวิตด้วยความอ่อนโยนมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น เราจะเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึดมั่น ให้โดยไม่คาดหวังและอยู่โดยไม่ต้องแบกน้ำหนักของ ตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาเอง การตื่นรู้ในโลกที่ยังคงหมุนไป โลกจะยังคงเปลี่ยนไปตามเหตุและปัจจัยของมัน แต่ผู้ที่ตื่นรู้จะสามารถอยู่กับโลกนี้ได้อย่างเบาสบาย เพราะเขาไม่พยายามหยุดกระแสน้ำ แต่เขาเรียนรู้ที่จะว่ายไปตามมันอย่างมีสติ การฝึกสติจึงเปรียบเสมือนการตื่นจากความฝันแห่งอัตตา มาสู่ความเป็นจริงของชีวิตที่ไร้ความแน่นอน เป็นอิสระจากพันธนาการที่เรามองไม่เห็น และในอิสรภาพนี้เองเราจึงพบความสงบ ความเบาสบายและความงดงามของชีวิตที่แท้จริง